สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นเกาหลีวันนี้นะครับวันที่ 21 มิถุนายนเกาหลีวันอังคารนะครับผมกับช่องแทนเธอเทิมเทิงหวยเล่าไทยตอนนี้ยึดมาเป็นช่องหุ้นก่อนนะครับผมแต้ม 93 ครับเปิด 37178 หุ้นบวกนะครับผม เกาหลีวันนี้นะแอดแทนขอดึงเด่นไปที่นะครับ 63 นะครับ 63 เน้น <coughs> ชุดนะครับ 06 นะครับ 56 96 13 63 03 ระวัง 46 เนาะกัน 46 ไว้ด้วยนะครับ 46 มากับ53 ครับ หลักร้อยได้ 7 ครับ เน้น 6 นะครับ ก็เน้นไปที่ 706 ครับ 756 796 แล้วก็ 746 สำหรับหุ้นเกาหลีวันอังคารที่ 21 ขอให้โชคดี ที่กรุงโซลครับ